สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะมารีวิว ลานกางเต็นท์ฉุกเฉิน แคมปิ้ง แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอปายนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ผมก็ได้มาตั้งแคมป์ที่นี่ หลังจากได้ไปเที่ยวที่ อำเภอปาย ได้ไปเดินชมสะพาน ท่าปาย สะพานประวัติศาสตร์ ตกเย็นมาผมก็เลยมาแคมปิ้งที่นี่ครับ ดู บรรยากาศโดยรอบที่ผมสามารถแคมป์ได้ตั้งแคมป์ได้ โดยที่ไม่ได้จำกัดว่าต้องไป ตั้งแคมป์ในอุทยาน ใต้ตัว แต่ ถ้าเราไปตั้งแคมป์ในอุทยานมันจะดีอย่างหนึ่งจะมีความสะดวกสบายมีเจ้าหน้าที่ดูแล และมีน้ำให้อาบ ห้องน้ำห้องท่า มีไฟให้ชาร์จแบต แต่เรื่องชาร์จแบตผมชาร์จที่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วไม่ใช่ปัญหา แต่นี่หมายถึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในกรณีที่ ไปไม่ถึงอุทยานหรือรถเสีย หรือเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ ที่ เราก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยการหาพื้นที่เฉพาะตัว ที่สามารถกางเต็นท์ได้ และไม่ล่อแหลม จาก ผู้คน ให้มันรับรับสายตาผู้คนหน่อย ส่วนผมก็ได้ขึ้นมาที่สูงนะครับขับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ผมนี่มัน สามารถลุยขึ้นมาที่สูงได้อยู่แล้ว ถึงมันจะเป็นคันเก่าๆเล็กๆแต่มันสามารถไปได้เรื่อยๆแล้วก็ ปีนขึ้นมาปีนป่ายขึ้นมาที่สูงได้นะครับ นะครับผมจะมารีวิวให้ชม ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละครับกางเต็นท์นอนแค่คืนสองคืน โดยที่ผมไม่ได้ไปเสียเงิน นอนรีสอร์ทหรือนอนโรงแรมหรือนอนห้องพักรายวัน หรือไม่ได้ไปนอนวัดเลยเพราะว่า ผมเกรงใจพระท่านนะครับ <laughs> เพราะว่าสมัยนี้คนแปลกหน้าพวกมิจฉาชีพมันเยอะนะครับ กลัวท่านจะไม่สบายใจผมก็เลย ตัดปัญหาโดยการไม่นอนวัดเลย โดยการหาพื้นที่เฉพาะตัวแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมพาเดินบรรยากาศดูบรรยากาศรอบๆครับก็จะประมาณนี้ครับ เพราะก่อไฟเพราะว่า ตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อากาศเริ่มหนาวครับ ประมาณสี่โมงเย็นอากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับที่นี่ภาคเหนือเลยต้องก่อกองไฟไว้ ไว้ผิงตอนคืนนะครับ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายหน่อย นะครับผมพาเดินดูรอบๆครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมมันลูกทุ่งมันก็ นอนไหนก็ได้ครับ ชายเดี่ยวลุยเดี่ยวตลอด นอนยังไงก็ได้ครับผม ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากครับ พอได้ซุกหัวนอนได้ผ่านข้ามคืนไปวันๆ เวลากินเหรอครับเวลากินผมก็กินง่ายๆครับกินอาหารตามสั่งข้างทางเนี่ยนะครับไม่ได้ไป ต้องไปกินดีอยู่ดีหรอกครับ เท่าไหร่ครับผมก็เซเว่นก็ได้ครับหรือกินอาหารตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็ได้หรือจะซื้อมาต้มเองก็ได้ครับมาม่าหรือโจ๊ก เดี๋ยววันหลังผมจะรีวิวการ ใช้อุปกรณ์แสวงเครื่องในการต้มมาม่าหรือต้มโจ๊กนะครับ แต่วันนี้ เอาแค่นี้ไปก่อน นี่ครับบรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากครับ นี่อยู่ที่สูงนะครับเห็นเสาไฟอย่างนี้เสาไฟอยู่ที่สูงนะครับตรงนี้ ไม่เชื่อก็ดูข้างหลังได้ครับ จะเป็นเขาใช่ไหมครับ ฝั่งทางนู้นจะเป็นเขา นี่ครับบรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ครับ นอนได้นะครับผม ถ้าเราไม่ได้ยึดติดว่าต้องนอนสถานที่ดีหรือ ต้องกินอาหารที่ดีคือ